อยากจะเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ อีช่างบอยมาเพิ่งว่างของเราเหลือฮิตเดียวอีก ไอ้นี่เกียร์เฉยๆมันไปทำมามันไม่ว่างเมื่อวานมันโทรมาบอกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นบอกเดี๋ยวจะเข้ามาเราก็รอมันก็ไม่เข้ามองมาเช้าเช้าบอกเดี๋ยวผมมาแต่เช้าไม่นี่จะเที่ยงแล้วต้องมา เข้าใจค่ะงานเขาเยอะ นี่ใส่แล้วงานขับแล้วก็ลองไปว่าทันทีเพราะว่างานเราเริ่มเข้า ไม่ใช่เริ่มเข้าแล้วเข้านานแล้ว รอรถอยู่แต่ว่า เขารอได้ค่ะไม่เป็นไรแต่นั่นแหละก็เกรงใจเหมือนกัน มันเป็นในตัวอะไรเขาเรียกอะไรกระปุกเกียร์ ใส่ไม่ค่อยเข้าต้องไป เปลี่ยนไปอะไรไปรอของรออะไรใช้เวลาอยู่นิดนึงอันนี้เดี๋ยวล้อเราก็ต้องออกไปเปลี่ยนนะคะ นั่งขับเดี๋ยวขับรถไถไปเลยไปเปลี่ยนให้ช่างเปลี่ยนให้ เพราะว่ารอล้อที่เคลมไว้อะค่ะมาแล้ว ก็ล้อมาแต่ว่า เรื่องของเรื่องคือรอเกียร์ใส่เกียร์ไม่ได้ไปไม่ได้รถต้องจอด เมื่อวานก็มา บอกว่า ว่างไหมรถไปลุนดินให้หน่อย นิดนึงก็ไม่เยอะแต่ว่ารถมันว่างค่ะรถมันจอดอยู่แต่ไปไม่ได้เกียร์มีปัญหา เขาบอกเข้าใจโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย ก็มันไม่ได้เยอะมากมายแต่นั่นแหละ ของทีม ตากล้องก็ หนูว่าช่วงนี้นะอากาศมันแบบว่า เปลี่ยน ฝุ่น ไม่สบายกันทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวต้องถามน้ำนะคะได้ยัง อ๋อฝุ่นด้วยแดดด้วยโอ้ย มะม่วงบ้านเราต้นนี้ออกลูกนะ ปีแรกนี่อวดหน่อยอวดหน่อย ปีแรก จริงๆมันมีต้นใหญ่อยู่ข้างหลังบ้านมันออกเยอะเหมือนกันนะมะม่วงเบา แต่อันนี้ภูมิใจคือด้วยความที่ออกปีแรก ที่ลูก เสร็จมือ ไม่ใช่อะไรค่ะตะกี้ไม่ได้อวดมะม่วง ฝุ่นเยอะ หาเรื่องหลบ แดดยังแรง ไปหาที่หลบแดดไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องพอเปลี่ยน ล้อใช่ไหมคะ ก็ไปเปลี่ยนจาน ใส่เครื่องตัดหญ้านะคะช่วงนี้ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะอย่างแรงเลย ตัดหญ้าค่ะอุ้ยน่ากลัวอยู่ อันนี้ลองนะคะลองเกียร์ ว่าพันผือ น่าจะได้ ได้แล้วนะจะเข้าไปแล้วนะทีนี้ใช้ช่างเขาจัดการเขาเช็คแล้วโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ 790 ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะคลิปวันนี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนล้อได้นะคนขับแปะใส่นี่เสร็จ จบเปลี่ยนล้อ พรุ่งนี้น่าจะได้ทำงาน สักทีนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะสวัสดีค่ะ แล้วค่ะลูกค้า ตัวนี้นิดเดียวเองพี่เปลี่ยนตัวนี้นะคะ ที่มีปัญหา ได้แล้วไหม นี่เราไปเปลี่ยน